สวัสดีวันตรุษจีนค่ะ วันนี้อยากเป็นอมวยบ้างจะได้ไหมมาจ้าใส่ต้มกาแฟทั้งหลาย ขอนำเสนอหม้อโมกาพอต no brand จากจีนแผ่นดินใหญ่ ที่ราคาก็แสนจะถูกร้อยกว่าบาทเท่านั้น สแตนเลสเขาก็ไม่ได้หมูหมากาไก่นะจ๊ะ ต้มเดือดเร็ววัสดุไม่ก้องแก๊ง ตรงตูดเนี่ยเวลาเราล้างเขาก็อาจเคลื่อนบ้างเล็กน้อย แต่ก็สามารถปรับให้เข้าที่ได้จ้า ไม่มีผลต่อการใช้งาน รุ่นที่หญิงพจน์ถืออยู่นี้ขนาดกระทัดรัดเหมาะสำหรับ สาม ถ้วย ใครอยากได้แบบ หก ถ้วยก็มีบริการนะคะสำหรับความคิดของหญิงพจน์บอกเลยว่าใช้ได้ดีทีเดียว แต่ตอนต้มมัน สาม ถ้วยยังไงไม่เข้าใจเพราะกลั่นออกมาก็ได้แค่กาแฟถ้วยเดียว อาจจะเพราะกลั่นออกมาได้ไม่หมดนั่งเหมาะกับการใช้งานคนเดียวบ้านไหนดื่มกาแฟจุให้ใช้แบบ หก ถ้วยเถอะค่ะขอร้องต้มแล้วก็ต้องมีเตาตัวนี้ราคาก็ดีงามแค่ร้อยกว่าๆชอบมาชอบมา ต้องบอกว่าวัสดุเขาแข็งแรงทีเดียวไม่ได้รู้สึกว่าตกแล้วจะแตกเพราะมีความหนาไม่ป๋องแปงไม่ยุ่งยากเสียบปลั๊กแล้วเลื่อนปุ่มเปิดหมุนตามตัวเลขที่เขาเขียนมี ห้า ระดับด้วยกันใช้เสร็จก็ปิดถอดปลั๊กแค่นี้เลยเล็กๆแบบนี้ร้อนเร็วมากทำไข่ลวกได้วันก่อนเอากาน้ำชามาลวกไข่ลืมใส่น้ำไข่ฉันสุกแต่กาน้ำชาฉันแตกสองสิ่งนี้ควรมีติดบ้านหรือจะพกติดตัวไปแคมปิ้งก็สะดวกสบายใครสนใจแปะลิงก์ไว้ให้แล้วหรือถ้าขี้เกียจสั่งเองวันหญิงพจน์สั่งให้ก็ได้จ้ะ